Starry, starry night. Paint your palette blue and gray. Look out on a summer's day with eyes that know the darkness in my soul. Shadows on the hills. Sketch the trees.
สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้เป็นวันที่ฟรีเข้ามาอยู่ในห้องใหม่เป็นวันแรกก็คือของที่อยู่ข้างหลังอ่ะเป็นแบบของที่เราสั่งมาไม่ว่าจะเป็นใน ไอ จี ไปซื้อที่ IKEA เดี๋ยววันนี้ก็จะมาแกะกล่องกันก่อนแขกรับเชิญคนแรกของเราก็คือต้องเป็นคนในครอบครัวก็คือน้องชายน้องชัตเตอร์ก็คือชัตเตอร์อ่ะไม่ได้อยู่ในคลิปที่กับนราธิวาสด้วยไง
นี่ชัตเตอร์น้องคนที่สาม
ชัตเตอร์แนะนำตัวก่อน
ชื่อชัตเตอร์ครับ เป็นน้องคนสุดท้อง เรียนอยู่กรุงเทพครับ ปีสุดท้ายแล้ว
ก็คือวันนี้อ่ะพี่จะให้เตอร์ช่วยแกะของทั้งหมดรวมถึงโซฟาก็คือจะหาคนช่วย
ช่วยแบก
ประกอบโซฟามันไม่ใช่อะไรเอาเริ่มจากนี้ก่อน
ก่อนเลย
SMEG เตอร์ไม่ต้องเก่งนะ เตอร์รู้จัก SMEG ปะ
โซเน็ก
SMEG
รู้จักแต่โซเน็ก
อะไรอะโซเนก
ที่ฉีดหล่อลื่น
SMEG ไงเป็นแบบว่าเครื่องครัวของอิตาลีอันนี้ซื้อมาเพราะความชอบนะไม่ได้มีสปอนเซอร์หรืออะไรนี่เอ๊ะสีนี้เหรอเธอ
เครื่องทำร้อนสี
อ๋อสีครีม
เออ
นี่เขาบอกว่าสีครีม
อืม
กดจานเล็กน้อย
อ่าอันนี้ซื้อตอนมาลดราคาลดเหลือ หกพันเก้าร้อย
แถมดิกชันนารีด้วย
เออ อันนี้เป็นดิกชันนารี
เออ สวยอ่ะ
นี่โอ้ นี่ กาน้ำร้อนนั่นเองทุกคน นี่ใส่น้ำร้อนเข้าไปนะครับแล้วก็แล้วก็น้ำก็ร้อนแค่นั้นแหละ เอาดิกชันนารีไปเก็บเลยเอออันนี้เป็นโคมไฟแบบว่าเราเห็นเราเห็นแบบในอินฟลูเอนเซอร์ของฝรั่งอ่ะเยอะแล้วก็ล่าสุดคือเห็นในคลิป เอ ดี ของบ้านน้องทรอยซินวาน โคมไฟตั้งเก๋ๆทำมาจากกระดาษอะไรเงี้ยซื้อมาจากร้าน ออกเหรอ อ่านว่าออกเหรอใน ไอ จี นะครับราคา สี่พันสองร้อย บาทมันเป็นโคมไฟที่ต้องประกอบอ่ะอันนี้คือขามันเนี่ยมันจะเป็นกระดาษอย่างนี้ทุกคนต่อไปอันนี้แล้วกันร้าน Modern Made ใน ไอ จี นะครับอันนี้ฟิล์มสั่งไปหลายอย่างมากเลยอ่ะฟิล์มสั่งอะไรไปบ้างแล้วราคาเท่าไหร่นะครับอ่าอุ้ยแพ็กเกจมาแบบน่ารักมาดูดิ อ่า มีการ์ดมาด้วยขอบคุณมากนะคะพี่ฟิล์มที่อุดหนุนร้านเล็กๆของน้องถ้ามีอะไรผิดพลาดต้องขอโทษด้วยนะคะจะติดตามผลงานพี่ทุกช่องทางเลยชอบทางช่องพี่และแบ็ค Official มากรอคลิป room tour อยู่นะคะห้องสวยมากขอบคุณค่ะมาอันนี้คือที่แขวนคือแบบไม่ต้องเจาะมันห้อยกับ ประตูได้เลยอ่ะสามร้อยห้าสิบบาท เฮ้ย ต่อไปเป็นรูป
ทำไมรูปซ้ำ
อ้าวทำไมรูปซ้ำกันน่ะ
เออรูปซ้ำนะ
เอ๊ะทำไมรูปซ้ำกัน สองอันอ่ะพันสามแต่ว่ารูปมันซ้ำกันอ่ะหรือว่ามันจะมีรูปแต่มันซ้ำกันอ่ะต่อไปนะครับอันนี้เป็นโต๊ะที่อาจจะมาตั้งไว้ในห้องน้ำ นี่ ก็คือตั้งพิงไปกับผนังไปเลยอะราคาเท่าไหร่เดี๋ยวขึ้นเอาไว้ อาชัตเตอร์เก็บอันนี้จากร้านโปรดปรานด้วยความที่เราอ่ะเคยลงคลิป room tour อี พี สองเอาไว้ใช่ปะใครก็ตามนะครับที่เอ็นดูอยากสนับสนุนโคมไฟ PH5 ก็ส่งมาได้นะครับ ขอบพระคุณค่ะ ก็เขาได้ส่งมาให้เราแล้วจริงๆจากทุกคน อันนี้จากร้านโปรดปรานนะทุกคน จริงๆร้านโปรดปรานอ่ะฟิล์มได้ช็อปเก้าอี้ไปด้วยแต่ว่าเก้าอี้มันเป็นการ pre-order ฟิล์มต้องรอประมาณหนึ่งเดือนถึงจะได้ น้องยังมาไม่ถึงตอนนี้ นี่ นี่ อันนี้จากร้านโปรดปลานะทุกคน อยู่ใน ไอ จี เฟอร์นิเจอร์แบบครบสวยทุกอันคือแบบเป็นสินค้าที่แบบนำเข้าอ่ะ เรา pre เราต้อง pre-order แล้วก็เขาก็จะ รอประมาณสองอาทิตย์อะไรเงี้ย แต่บางอันมันก็จะมีเลยนะทุกคน จริงๆมันมีไซส์ใหญ่กว่านี้ด้วย ขอบคุณมากนะจ๊ะเตอร์ติดไฟเป็นปะ ไม่เป็นเนาะ เดี๋ยวรอช่างก็ได้ อันนี้จากน้องแฟนคลับ อันนี้แอบแกะไปแล้วเพราะว่าสงสัยตอนนั้นว่าคืออะไร น้องแฟนคลับส่งมาให้นะครับ ขอบคุณมากครับ มาจากอันนี้ดีกว่า อันนี้เพิ่งช็อปมาเร็วๆนี้เพราะว่าเราจะย้ายเข้าห้องใหม่ แล้วก็เลยไปเอาพวกแบบเครื่องหอมอย่างเงี้ย มันเป็น
มาก
diffuser เป็นก้านอะเออทำให้ห้องมันหอม มันอยู่ได้ประมาณแบบสองเดือนอะเพลงกลิ่นนี้หอมมากทุกคนเนี่ย เป็นคอลเลคชันใหม่ของซาร่า หอมอะลองดู
เออกลิ่นมาเลย
ต่อไป อันนี้แปลกมาก มันคือ mineral diffuser มันคือหินภูเขาไฟ
อุ้ย
นะ เตอร์ตื่นเต้นจริงปะเนี่ย
นี่แหละสุดๆแล้ว
แล้วในนี้คือน้ำหอมหยดลงไปบนนี้ คือหยดแค่สองสามหยดอะอยู่ได้สองอาทิตย์ แล้วมันก็อยู่ไปอ้าย ต่อไปอันสุดท้ายเป็นรู้สึกว่ามันจำเป็นต้องมี
โอ้โห
ก็ให้ทายว่าคืออะไร
อะไรเนี่ย ดัมเบล
อะไรอ่ะ คือที่วางหลังประตู ที่เอาไว้คั่นประตู
อ๋อแม่ประตูชน
ใช่ เพราะประตูเราอ่ะเปิดออกมาแบบบางคนเปิดแรงอะไรเงี้ย มันจะทำให้กรอ่ะไปชนกับผนังเว้ย ก็เลยพี่ก็เลยเอามากันไว้ เขาเรียกว่าดออะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละเขาบอกที่คั่นประตูอ่ะ
Safe door
เออ safe door เราลืมไปของอย่างหนึ่งนี่เก้าอี้
โอ้โหนั่งอยู่แท้
อันนี้คือเราต้อง ซี เอฟ มานะทุกคน จากร้าน Mid Cent Modern Mid Cent ก็คือ Mid Century แหละ มันตรงกับคอนเซ็ปต์ห้องเราที่เราจะแต่งแนวนี้ อันนี้เป็นแผลจากการขนส่ง เสียใจเหมือนกันเพราะว่าเขาขนส่งมาจากเชียงใหม่ไง น้องแบบนั่งรถนานไง น้องก็เลยไปเบียดกับเพื่อนไง อันนี้เตอร์ซ่อมได้ปะ โอเค เดี๋ยวต้องเรียกเตอร์มาอีกรอบแล้วแหละ คืออันเนี้ยเอามาวางที่โต๊ะกลม เป็นเก้าอี้ตัวแรกที่มาถึง ใครจะซื้อเก้าอี้ตัวหนึ่งห้าพันสี่พันอย่างเงี้ย แต่มันต้องมีไง เพราะว่าไม่งั้นมันจะไม่มี มันจะไม่มีที่นั่งกินข้าวไงทุกคน ไม่งั้นเราก็จะนั่งพื้นใช่ไหมล่ะ นี ต่อไปเตอร์มาอันแรกเลยให้ทายว่าอะไร
ตะหลิว
ถูกต้องตะหลิวอันนี้เป็นพรมจาก IKEA นะครับราคาจำไม่ได้เดี๋ยวขึ้นเอาไว้ อันนี้คือซื้อตามแคตตาล็อกเลยนะ อุ้ย สวยอาเก็บก่อน ฝุ่นฝุ่นฝุ่นอันนี้เป็นที่รองพรมนะทุกคนมันต้องมีไว้กันลื่นนี่ข้างหลังอันนี้คือจุดประสงค์ คือนอกจากจะพามาขึ้นบ้านใหม่แล้ว พามาช่วยต่อโซฟาด้วยทุกคนอันนี้เป็นโซฟาเป็นแนวแบบ mid century จะขึ้นให้ว่าเป็นรุ่นอะไรอะไรไงแต่ว่ามาดูกันว่ามันจะออกมาเหมือนในรูปหรือเปล่านะอันนี้เป็น three seat อันนี้เป็น one seat เรื่องโซฟาฟิล์มไปหามาหลายที่มากไม่ว่าจะเป็นแบบสตูดิโอที่ไหนต่างๆที่เขาตัดเย็บอะไรเงี้ยมันยากมากเลยอะที่แบบจะเจอที่เราถูกใจอะสุดท้ายก็มาจบตรงที่ IKEA เหมือนเดิม
That's how it goes.
ผมบอกโซฟา มันไม่ได้ประกอบยากแต่ว่าถ้ามีคนมาช่วยเยอะๆมันก็ดีเพราะว่ามันจะได้ไม่เหนื่อยมาก
ไว
วิธีการประกอบมันง่ายนะมีอุปกรณ์ให้ทุกอย่างอย่างเงี้ยอันนี้คือโซฟา Mid Century ที่เราแบบอยากได้รอมาแบบ สองสาม เดือนนี่คือตัวสุดท้ายตัวเนี้ยไม่รู้มันจะมาอีกทีอีกกี่เดือนอะไรเงี้ย
One more time. Let's say you give me one more time. One last chance to speak again. Let's start from what we left unsaid. And here we go. Brave enough to go climbing a wall so high that no sunlight is seen through it.
อะไรอ่ะ
รูปวาดไง
อ๋อ
หากรอบให้ไม่ทันแต่
ใช่
ของขวัญเหรอ
ของขวัญ
อุ้ยของขวัญชิ้นแรกอันนี้คือเป็นแบบว่าจุดประสงค์เราจะทำคลิปขึ้นบ้านใหม่ที่จะพาแขกเป็นรูปใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ต้องไปหากรอบใส่
รูป รูปเลย
ตอนแรกตกใจ
นึกว่า
เฮ้ย
นึกว่ารูปพ่อ นึกว่ารูปพ่อ
เหมือน
อุ้ย thank you นี่ก็คือการขึ้นบ้านวันแรกกับครอบครัวแสนสุขเราจะไปพาชัตเตอร์ไปเลี้ยงข้าวการตอบแทนซึ่งจริงๆแล้วว่าฟิล์มอาจจะทำอาหารให้แต่วันนี้วันนี้ไม่พร้อมจริงๆเพราะว่าเพิ่งติดแอร์เสร็จวันนี้แล้วม่านก็ติดเสร็จไปแล้วแต่ว่าติดผิดก็เลยต้องแกะออกอะไรเงี้ยมันมีอะไรหลายๆอย่างเราก็เลยวันนี้เดี๋ยวพาไปเลี้ยงข้างนอกก่อนส่วนคลิปหน้าฟิล์มจะมาแจกแจงทุกอย่างว่าในห้องเนี่ยค่า renovate อันนี้เท่าไหร่อันนี้เท่าไหร่ผมบอกเลยว่างบประมาณนะเกินไปเกินไปก็พอสมควรมีเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆที่แบบว่าราคาก็ได้อยู่
ได้อยู่
ได้อยู่คือแบบไม่ไหวชัตเตอร์ฝากตัวเองก่อนเลย
ฝากติดตามสมิธแกลเลอรี่อาร์ตที่นราธิวาสด้วยครับ รับวาดรูปครับ
นะ
พร้อมปริ้นให้นะ
รูปแนวไหนก็ได้
ใช่แนวไหนก็ได้ครับ
เออ ยังไงทุกคนก็ฝากด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็อยากให้ฟิล์มทำอะไรหรือว่ามีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มาได้เดี๋ยวฟิล์มจะไปตอบคำถามต่างๆนะจ๊ะทุกคนยังไงวันนี้ก็ขอพักเหนื่อยก่อนแล้วเดี๋ยวไปกินข้าวกันจ้า